รายการค้าวันที่ สิบสาม มกราคมนะคะ จ่ายค่าอบรมโปรแกรมบัญชีให้กับบริษัท คริสตัลฟอร์มูล่า จำกัด เป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาท บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้รับใบส่งของ ทับ ใบกำกับภาษี ทับ ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ทำการหักภาษี ณ ที่จ่าย ตามมาตรา สาม เตรด หักภาษีในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การบันทึกบัญชีนะคะ จะเริ่มที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ กดปุ่ม Workflow ค่ะ เลือก Invoice บริการค่ะ บี ยู หรือ บี วี เลือก สองจุดหนึ่ง ค่ะ ซื้อสดค่ะ เล่มเอกสารนะคะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่าบริการเงินสด กดปุ่มโอเคค่ะ เมื่อมาสู่หน้าจอนี้แล้ว ให้กด ให้กดปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลขที่นะคะ ระบบจะรันมาให้เองอัตโนมัติ ส่วนเลขที่อ้างอิงก็คือ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ วันที่จะเป็นวันที่ สิบสาม มกราคม ห้าสี่ นะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ รหัสผู้ขายนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เลือกบริษัท Crystal Formula จำกัดนะคะ โอเคค่ะ Yes ค่ะ ต่อมานะคะ ในช่องตัว T นะคะ ใส่จุด เลือกหมายเลขสามค่ะ เลือกชนิดสินค้าที่ต้องการคือหมายเลขสามบริการค่ะ เลือกเลยค่ะ รหัสนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ในที่นี้ยังไม่มีรายการสินค้าที่ต้องการนะคะ กดปุ่มเพิ่มค่ะ รหัสสินค้านะคะ จะเป็น เอช ศูนย์หก นะคะ ชื่อสินค้า ค่าอบรมโปรแกรมบัญชีค่ะ ชนิดสินค้าคือชนิดที่สามนะคะ บริการค่ะ ราคาทุนมาตรฐานคือ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ รหัสกลุ่มสินค้านะคะ ไม่ใช่รหัส ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ลบค่ะ ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ในที่นี้มีอยู่อย่างเดียวนะคะ คือ ศูนย์หนึ่ง แต่ที่เราต้องการคือค่าบริการค่ะ ไปเพิ่มค่ะ จะเป็นรหัส ศูนย์สอง ค่ะ ชื่อนะคะ ค่าบริการค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ทำการบันทึกค่ะ กดปุ่ม เอฟ สิบ ค่ะ แล้วก็เลือกเลยค่ะ ค่าบริการ ต่อไปนะคะ หน้าที่สองค่ะ หน่วยนับมาตรฐานนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ หน่วยนับมาตรฐานในที่นี้เราต้องการเป็นจำนวนครั้งนะคะ ยังไม่มี แล้วก็ไปกดเพิ่มค่ะ เป็นรหัส ศูนย์สอง ค่ะ ชื่อหน่วยนับก็คือครั้งค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ แล้วก็เลือกมาใส่เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วหน้าหนึ่งและหน้าสองนะคะ ก็กด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ ยังไม่ระบุผู้จำหน่าย บี โอ ไอ หรือผู้จำหน่าย Non บี โอ ไอ ต้องการเซฟหรือไม่กด Yes ค่ะ เลือกรายการสินค้าที่ต้องการคือ อี ศูนย์หนึ่ง นะคะ เลือกเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นที่จำนวนนะคะ จำนวนหนึ่งครั้งค่ะ กด Enter ค่ะ กดโอเคค่ะ ต่อมานะคะ บัน- บันทึกภาษีหัก ณ ที่จ่าย เปลี่ยนจาก N เป็น Y ค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ คือ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ วันที่เขาให้มาแล้วนะคะ ต่อไป เงื่อนไขการหักภาษีค่ะ ใส่หมายเลขหนึ่งค่ะ หัก ณ ที่จ่ายตามมาตราหนึ่งค่ะ ประเภทเงินได้นะคะ ประเภทเงินได้ คือค่าบริการค่ะ จำนวนเงินได้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ อัตราภาษี สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วกด Enter ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ เมื่อเราสำรวจถูกต้องแล้วนะคะ เราก็กด เอฟ สิบ เลยค่ะ ระบบจะลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ กดปุ่ม เอฟ สิบ ค่ะ พิมพ์หรือไม่ No ค่ะ กด Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ แล้วก็กด Escape ออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ Cancel ค่ะ